สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิคำโสภา จากบริษัท Q-CONTROL Engineering จำกัด เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบรนด์ Schneider ดูแลในส่วนงาน Support VSD วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของ inverter ATV สามหนึ่งสอง กันนะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีที่ หนึ่ง กันนะครับ เป็นการตั้งค่าในโหมดของ setting นะครับ เป็นการตั้งค่า action time แล้วก็ decision time แล้วก็ minimum maximum นะครับ หรือ low speed high speed นะครับ เป็นค่ะโอเคนะครับ ก็หน้าแรกก็จะเป็น R D Y นะครับ เป็นหน้า ready ก็กด enter ตรงกลาง volume หมุนไปหา set นะครับ ก็คือ setting แล้วก็กด enter ตรงกลาง volume อีกครั้งหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็จะเจอ Acc ครับ Acc ก็ย่อมาจาก action time นะครับ ก็คือเป็นช่วงเวลาขอบขาขึ้นนะครับ ถ้าเราต้องการให้มอเตอร์ออกตัวแบบช้าๆ อย่างนิ่มนวลเราก็ตั้งเวลาให้มันเยอะขึ้นนะครับ ค่า default ก็ตั้งอยู่ที่ สาม วินะครับ เราเลือกค่าปรับ volume เพื่อเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์นะครับ ก็ถ้าต้องการตั้งเพิ่มแล้วก็หมุน volume แล้วก็กด enter นะครับ เพื่อเป็นการ memory ค่านะครับ แล้วก็กด E S C กลับออกมานะครับหนึ่งครั้งเพื่อหมุนไปหา D E C ครับ อันนี้เป็น decision time นะครับ เป็นช่วงเวลาขอบขาลงนะครับ default ก็ตั้งไว้ที่ สาม วิเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่า ถ้าเราต้องการให้มอเตอร์ stop แบบนิ่มนวลแล้วก็ตั้งเวลาให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าต้องการให้หยุดเร็วแล้วก็ตั้งให้มันน้อยลงนะครับ โอเคครับ แล้วก็กด enter อีกครั้งหนึ่งเพื่อ memory ค่า แล้วก็กด E S C กลับมานะครับ แล้วก็หมุนไปหา low speed นะครับ L S P เป็น low speed นะครับ low speed ส่วนมากเราก็ตั้งกันที่ศูนย์เฮิรตซ์นะครับ ก็เป็นมาตรฐานบางทีก็แล้วแต่งานบางทีอาจจะวิ่ง low ที่ สิบเฮิรตซ์หรือ ยี่สิบ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับของผู้ใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น high speed นะครับ H S P นะครับ high speed ก็ส่วนมาก standard ที่ใช้กันก็ที่ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ นอกจากจะเป็นงานที่พิเศษไปกว่านี้ต้องการความเร็วรอบที่สูงก็ต้องตั้ง high speed ให้สูงตามไปด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะไปดูการ setting กันนะครับ
ครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการ setting นะครับอ่าก็คือ setting ค่า action time แล้วก็ decision time แล้วก็ค่า minimum maximum frequency นะครับ หน้าแรกก็จะเป็น R D Y นะครับ แล้วก็กด enter ตรงกลาง volume นะครับ แล้วก็หมุนไปหา เอส อี ที ครับเป็น setting นะครับ พอกดเข้าไปตรงกลาง volume ครับก็จะเจอ Acc เป็น addition time ก็คือขอบขาขึ้นนะครับ ก็ กดกด enter เข้าไปครับ ก็จะเจอเป็นศูนย์ สามจุดศูนย์เป็นสาม sec นะครับ ค่าโรงงานตั้งไว้ เราจะให้มอเตอร์ออกตัวช้าๆครับจะตั้งไว้ที่สัก สิบ วินาทีนะครับ โอเคครับ กด enter ตรงกลางเพื่อเป็นการ save นะครับ ก็กด E C กลับมาครั้งหนึ่ง ก็หมุนไปข้างหน้านิดนึงครับ ก็จะเจอ D E C ครับ เป็น decision time นะครับ เป็นขอบขาลงครับ ช่วง stop นะครับ เวลา จาก ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง ศูนย์ เฮิร์ตซ์นะครับ เราก็จะให้มัน stop แบบช้าๆครับ ก็ ตั้งสักสิบวินาทีแล้วกันครับ กด enter เลือกนะครับ ก็จะ เป็นการ save นะครับ ก็หมุนไปข้างหน้าครั้งหนึ่งก็จะเจอ L S P นะครับ ก็กด enter เข้าไปตรงกลาง volume ครับ ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เราจะเริ่มจาก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เป็น low speed นะครับ แล้วเราจะใช้ค่านี้นะครับ กดที่ สี่ กลับมาครับ แล้วก็มาเจอ S S P ครับ เป็น high speed นะครับ กด enter ตรงกลาง volume เข้าไปดูครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ ครับ ก็หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ เราก็จะใช้ค่าโรงงานนะครับ เป็น ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น high speed เดี๋ยวเราจะลองไป run ดูครับว่ามอเตอร์จะออกตัวเบาๆ แล้วก็ stop แบบช้าๆหรือเปล่าครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทได้ครับ อ่าครับ มอเตอร์ก็จะเริ่มออกตัวเบาๆนะครับ ช้าๆ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ วิในการทำความถี่ขึ้นไปถึง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ จาก ศูนย์ถึง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ อ่าถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง stop ครับ อ่าว่า ตอน stop ห้าสิบ เฮิร์ตซ์จนถึง ศูนย์ เฮิร์ตซ์จะใช้เวลาประมาณ สิบ วินาทีหรือเปล่าครับ stop ครับ ก็ความถี่ก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆครับ จนถึง ศูนย์ เฮิร์ตซ์นะครับ ในระยะเวลาประมาณ สิบ วินาทีครับ ลักษณะนี้ก็คือเราจะช่วย ถนอมอายุการใช้งานของมอเตอร์ให้ได้ยาวนานขึ้น ว่ามอเตอร์จะออกตัวไม่กระชากแล้วก็ออกตัวอย่างนิ่มนวลนะครับ ครับผมโอเคครับ
ครับ กับผมและบริษัท Q-CONTROL ENGINEERING จำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์ จากการแนะนำการใช้งาน inverter ATV312 เบื้องต้นในครั้งนี้ ขอบคุณครับ